ก็โอเคครับวันนี้มีสินค้ามาอีกแล้วนะครับหนึ่งตัวก็คือเป็น เอ่อฝั่งเกมบอยอีกแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้มาเยอะพอสมควร อ่าตัวนี้เป็น GAMEBOY COLOR นะครับ เป็นงาน custom อ่า body เดิมจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่ง เจ้าของเดิมที่ผมได้มาจากกลุ่มเขาบอกว่าเขาพ่นสี แดงทับลงไปนะให้มันเป็น คล้ายๆธีมมาริโอนะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น ips ด้วยนะครับ มี ips จอ ips สามารถเล่นตอนกลางคืนได้ แต่ตรงนี้เพื่อปรับแสงได้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตลับ อ่ารุ่นตัวนี้พิเศษหน่อยมีเป็นสี่ตลับเลย มีเป็น Donkey Kong Land นะครับ อ่า แล้วก็มีเป็น ตลับการ์ดอะไรประมาณนี้ เรื่อง อ่า save เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่า แล้วก็เรื่อง อ่า แท้หรือไม่แท้ก็ไม่รับประกัน นะครับ เอาเป็นว่าเป็นเป็นตลับที่สามารถเล่นได้แล้วกัน นะครับ แต่ว่าทัน save หรือว่าการ save ต่างๆเนี่ยก็ต้องไป ทดสอบกันเอาเองนะครับ มีตลับนี้แล้วก็มีพิเศษก็คือมีเป็นตลับเกมรวมนะครับ มี เป็น สามสิบ กว่าเกมนะครับ ในแผ่นเดียวนะครับ ซื้อแผ่นนี้ไปก็คือเล่นได้หลายเกมเลยโอเคเรามาลองดูรอบๆตัวเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นงาน custom นะครับ ด้านหน้าสีแดง ด้านข้างด้านหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ปุ่มสวิตช์เปิดปิด มีการปรับแสงตรงนี้นะครับ ช่องตลับแล้วก็ รางถ่านจะสะอาดนะครับ ใช้งานได้ปกติ อ่า ตัวนี้ผมจะไม่ได้แถมเป็น ถ่านชาร์จไปให้นะครับ อ่า เราจะไปซื้อถ่านชาร์จ หรือว่าซื้อถ่านพวก Panasonic อะไรอย่างนี้มาใช้ก็ได้ ในที่นี้ผมจะลองใช้ทดสอบเป็นตัวถ่านชาร์จ Sony นะครับ อ่า ไม่ได้รวมไปให้นะครับ ก็เอามาทดสอบให้ดูเฉยๆ อ่า นี่ครับ อ่า ฝาแบตแน่นนะครับ ปิด ปิดได้ปกติ โอเค เราจะมาทดสอบที่ ไปทีละแผ่นเลยแล้วกันนะครับ อ่า โดยปกติแล้วตัวเกมบอยมันต้องแบบว่า ถ้าตลับไม่แน่นเราก็ต้องถอดเสียบใหม่เป็นปกตินะครับ อ่า เปิดเครื่องเลย อ่า นี่ครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้คือตลับ ตลับมันไม่แน่นนะครับ เราก็แค่ปิดเครื่องแล้วก็ อาจจะ ถอดเสียบใหม่ บางทีแน่นไปเราก็อาจจะดันขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับ อ่า ถ้ามันเป็น handle แบบนี้ก็คือ เหมือนจะใช้ได้ แต่ว่ามันยังเป็นตัวที่ไม่ชัดนะครับ อ่า เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ ตลับนี้อาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแถมไปให้ อ่า ดันขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค น่าจะได้แล้ว นะครับ อ่า นี่ครับ เป็นจอสีนะครับ เพิ่มเสียง เสียงดังนะครับ เครื่องนี้เสียงดัง อ่า ครับ ตลับนี้ใช้งานได้นะครับ แต่จะต้องมีการถอด นิดหนึ่ง อ่า ปรับแสงตรงนี้นะครับ นี่ ปรับแสงได้ อ่า สวยนะครับ เครื่องนี้ หายากด้วยนะ GAMEBOY COLOR ที่แปลงเป็นจอ ips นะครับ โอเค ตลับแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตลับ ที่สองนะครับ เป็นน่าจะเป็นเกมการ์ดอะไรทุกอย่างนะครับ โอเค เนี่ย เอาไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาแบบ พอล็อก อ่า ใช้ได้ ใช้ได้เลยนะครับ อ่า ทดสอบให้ดูทีละแผ่น พอดีเมื่อวาน เอ่อ หา หาด้านกล้องไม่เจอนะครับ วันนี้เจอแล้ว โอเคนะครับ อ่า ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับว่า อ่า แผ่นมันใช้ได้ปกติ เดี๋ยวจะ ทดสอบเล่นให้ดูในแผ่นสุดท้ายนะครับ เป็นแผ่นตลับเกมรวม โอเค เปิดเครื่องอีก เนี่ย ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ ตัวนี้น่าเป็นเกมอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่า ทดสอบเปิดใหม่แล้วกัน อ่า ใช้ได้แล้วนะครับ อาจจะต้องมีการถอดใส่ใหม่ เหมือนเราเล่นเกมสมัยก่อนนะครับ พวกเกม Famicom อะไรพวกนี้ อ่า ตลับมันอาจจะยังไม่ดีเท่าปัจจุบันนะครับ แต่ว่า พอมาแปลงเป็นหน้าจอ ips แล้วมันน่าเล่นขึ้นนะครับ คือมี สีอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตลับสุดท้ายนะครับ เป็นตลับเกมรวมนะครับ ก็คือ อ่า ใช้ตลับนี้แล้วก็สามารถเล่นได้ หลายเกมนะครับ อ่า มีเกมเดียวแบบรวมๆอยู่นะ มีคลาส อ่า คลาสเทิลอะไรสักอย่าง อ่า Battle City Bomb Jack นะครับ Tetris อ่า เกมเยอะนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดู อาจจะมีซ้ำบ้างนะครับ ตามสไตล์ของ ตลับเกมที่แบบไม่ได้มีราคาสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นที่เกม อ่า Battle City ไหม ได้ครับ เพิ่มเสียงสุดเลย อ่า เป็นเกมรถถังนะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเล่นกัน เกมรถถัง อ่านะครับ การใช้งานนะครับ นี่อันนี้ลื่นไหล อ่า เกมนี้น่าจะเคยเล่นกันทุกคนนะครับ ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ อ่า นี่ครับ ใช้งานได้ปกติ ปรับแสงนะครับ ปรับแสง อ่า ปรับแสงได้นะครับ เล่นตอนกลางคืนได้แบบไม่มีปัญหานะครับ อ่า เอาไว้เล่นคลายเครียดนะครับ อ่า body แบบ เป็นเกมบอยคลาสสิกนะครับ อ่า GAMEBOY COLOR นะครับ ถ้าใครที่มีเกมที่ชอบเราก็ไป อ่า ซื้อตลับเพิ่มได้นะครับ ใน Shopee อะไรพวกนี้ในกลุ่ม Facebook อะไรเขาก็มีกลุ่มเล่นเกมเรโทรกันอยู่นะครับ ก็อาจจะไปหา เพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมีเป็น สินค้า GAMEBOY COLOR นะครับ เป็นเครื่องแล้วก็มีเป็นตลับเกม สี่ตลับนะครับ แล้วก็มีตลับรวมอีกหนึ่ง ตลับนะครับ โอเคก็คุ้มค่านะครับ คุ้มค่า ใครสนใจก็ดูราคาที่ description แล้วก็ติดต่อมาที่ แฟนเพจนะครับครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ